สวัสดีค่ะ สไตล์ต้องตานะคะ วันนี้จะพามา เอ่อ เขาเรียกอะไรดีอะ แยก เพ้นเลดี้เนาะ นี่คือต้นเพ้นเลดี้ที่ต้องมีอยู่นะคะ เขาโตแล้วค่ะ ต้องซื้อมาก็ประมาณสักเท่านี้ค่ะ ก็ถือว่าโตได้ค่อนข้างเร็ว ต้องจะมาตัดข้อแบ่งชำปักชำเขานะคะ ให้เขามาพามาขยายพันธุ์ต้นเพ้นเลดี้ในแบบฉบับของสไตล์ต้องตานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ต้องจะเอาเข้ามา เอาเขาออกมาจากกระถางก่อน ขออนุญาตใส่ถุงมือจ้ะ ต้นเพ้นเลดี้เขาก็จะเป็นด่างๆอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ต้องก็ว่าสวยดี เป็นพุ่ม เป็นอันนี้ก็สวยสวยดีเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรดน้ำเขาแล้วก็ โอ้ย เขาเปียก ต้องก็จะเอาเขาออกมา อ่า โอ้โห นี่จ้า ต้นใหญ่ใจโตไหมจ๊ะ ใหญ่อยู่นะจ๊ะ น่าจะได้สักสองสามต้นอยู่นะ มาแยกหน่อปักชำกันดีกว่า ก่อนอื่นเอาขุยมะพร้าวกับมะพร้าวที่เราวัสดุปลูกเขานะคะออกก่อน เอาจะเอาแค่ต้นเขาขึ้นมานะคะ ก็จะปลูกเขาชอบกาบมะพร้าวนะคะ ก็กาบมะพร้าว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ในส่วนของดินปลูก หรือว่าทราย หรืออะไรที่เราพอมีอยู่อะค่ะ ดินใบก้ามปู ดินถุงอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่รากเขาค่อนข้างเยอะอะ ต้องจะพาตัดรากด้วย อ่ะ เดี๋ยวต้องไปเอากรรไกรก่อนแป๊บนึงค่ะ นี่จ้ะ ได้มาแล้วค่ะ เพชรเลดี้ของต้องนะคะ รากค่อนข้างยาว เอาเป็นว่าเราตัดเขานะ ตัดแค่เอาจำ นี่ค่ะ ดูดู ดูความเป็น ความเป็นร้านเดิมที่เขาแบ่งมาขายให้เรานะคะ เขาก็ตัดข้อปักชำมาเหมือนกัน เขาก็ตัดเฉียงๆนะคะ ไม่เน่าเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันดูนะคะ เขาก็จะขยายพันธุ์กันประมาณนี้ แต่ว่าต้องจะขออนุญาตซ่อมรากก่อนนะ เพราะว่ารากเขาค่อนข้างเยอะ โอ๊ย หักแล้ว อืม หักแล้วค่ะ เป็นคนซุ่มซ่าม โอ้ย แต่เป็นใบข้างล่างหรอก ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวเขาก็แทงหน่อให้ แทงยอดให้เราใหม่ อ่า ขออนุญาตนะคะ ตัด ตัด ตัดก่อนนะลูกนะ โอเค แล้วเราก็ต้องมีมีด ส่วนรากเขาก็เดี๋ยวเอาไปใส่ต้นไม้เหมือนเดิมค่ะ ให้เขาย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยเหมือนเดิม อ่ะ น่าจะได้ละ พอดีแล้วแหละ นี่จ้ะ โอเค แล้วก็ เอ่อ เตรียมมีดนะคะ เตรียมมีดมาตัดข้อ เราจะตัดตรงไหนบ้าง อันนี้วางยอดเลยดีกว่าเนาะ ก็ตัดตรงที่เขามี มีข้อขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มีข้อ แล้วก็มีตาขึ้นมา มีตาที่เขาพร้อมจะให้รากโบยบินละ นี่จ้ะ ก็คือตัดข้อได้ข้อละข้อละท่อนเลยอะค่ะ ตัดข้อละ ข้อที่มีรากค่ะ ข้อละ เอ่อ ข้อละท่อน ท่อน ท่อนเข้าไปเลยเนาะ ทุกคนฟังกล้องรู้เรื่องไหม ตัดให้ติดรากอะค่ะ ตัดข้อให้เขาติดราก ตัดเฉียงๆนะคะ โอเค นี่ไงค่ะ กล้องก็ได้มา ต้องเริ่มจากข้างล่างก่อน พอเราได้ข้อมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นใบแรกๆที่เขามาจากร้านเลยเนาะ พอเราได้ข้อเสร็จแล้ว เราก็ทาปูนแดงจ้ะ ทาปูนแดง ทาปูนแดงตรง ตรงแผลที่เราตัดนะคะ แล้วก็รอให้เขาแห้งก่อนนะ ทาปูนแดง หนึ่งต้นค่ะ อ่า ขาดอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้ย ตัดไม่ดูตาม้าตาเรือ นี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าลอกเลียนแบบนะคะ นี่จ้ะ ก็อันนี้หัวท้ายก็ทาทั้งหัวทั้งท้ายนะคะ อ่ะ สองต้น อันนี้จะไม่ให้ขาดแล้วลูก อ่า สามต้น อันนี้ไม่ได้ขาดนะหลุด ไม่เป็นไร ลองคนอื่นทำดูเซ อันนี้แม่ทำเอง <laughs> อันนี้ต้องทำเองอะค่ะ ก็เลยไม่เป็นไรนี่จ้า สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็ติดรากมาด้วยนะคะ ถ้าเวลาข้อไหนที่ติดรากเนี้ย ก็จะอัตราการงอกเขาก็จะค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เอาสัก อืม สักหนึ่งข้อก็พออะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ นี่จ้ะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็นข้อในส่วนของตัวยอดเขาอะค่ะ ไม้ยอดเนาะ ไม้ตัดยอดเนาะ เวลาเขาโพสต์ขายก็จะบอกว่าไม้ตัดยอดมันก็จะสวยงามกระตากระจ่างตาอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งต้นนะคะ สองต้นค่ะ แล้วก็ โอ้ย <laughs> สามต้นค่ะ แล้วก็สี่ต้นค่ะ แล้วก็ห้าต้นค่ะ อันนี้ต้นโคนเขาเนาะ สรุปว่าต้องสามารถแยกได้ห้าต้นเนาะ เดี๋ยวเรารอให้เขา แห้งๆก่อน แล้วเราก็มาปลูกกันแป๊บหนึ่ง อ่ารอให้เขาแห้งแล้วก็มาปลูกกันนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็คือใบที่เขาหลุดร่วงระหว่างการตัดของเรานั่นเองคือสามใบค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ขึ้น วัสดุปลูกของเราก็ทั่วไปค่ะ กาบมะพร้าวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดินถุงหรือกาบมะพร้าวขุยมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ตามที่เราสะดวกนะคะ เดี๋ยวต้องมานะ รอปูนแดงแห้งก่อน <laughs> อ่า เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้อะต้องแอบตัดมาเพิ่มอีกแหละ ตัดมาเพิ่มในที่นี้คือ อ่า ตัดจากกิ่งเดิมนั่นแหละค่ะ อันนี้เราก็ซ่อมรากให้เขาหน่อยเนาะ มัน เยอะไป หนึ่งต้นนะคะ สองต้น ทาปูนเรียบร้อยค่ะ หัวท้ายเนาะ สามต้น แล้วก็มีนี้ด้วย ต้องลองตัดดู สี่ต้น ตัดรากออกนิดนึง ห้าต้น และนี่ก็เป็นไม้โคนนะคะ หกต้น แล้วก็รวมไม้ยอดก็กลายเป็น เจ็ดต้นนะคะ รวมทั้งหมดคือหนึ่งต้นต้องแยกได้เจ็ดหน่อเนาะ มาดูกัน เราก็จะเดี๋ยวขออนุญาตปลูกไม้ยอดก่อนเนาะ ก็เอากาบมะพร้าวขุยมะพร้าวรองก้นได้เลยค่ะ ขออนุญาตปลูกตรงไม้ยอดก่อน นี่จะเดี๋ยวต้องจะปลูกให้ดูอันเดียวเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะไป ก็ใส่ออสโมสตาร์เกิลจี ใส่สตาร์เกิลจีแล้วก็วางลงไปค่ะอ้ออ้ออ้ออันนี้เป็นไม้ยอดต้อง จับค่อยๆหน่อย ก็ออสโมโคสปุ๋ยละลายช้าลงไป นี่จ้ะเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ ก็แยก Paint Lady ในแบบฉบับของต้องตานะคะ ง่ายๆตามสไตล์ต้องตาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ นี่จ้ะ ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ต้น Paint Lady ฟิโลเดนดรอน Paint Lady เนาะ เขาชื่อประมาณนี้เนาะ ก็เอาให้ดู อ่า เรียบร้อยค่ะ Paint Lady นะคะ ต้องแยกไม้หน่อให้ดู เอ่อ ไม้อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยไปเองค่ะตัวนี้ เดี๋ยววางขุยมะพร้าวทับหน้าอีกทีนึง ที่เหลือก็ปลูกเหมือนกันนะคะ เจ็ดต้นรวมเจ็ดหน่อนะคะ ที่เราแยกมาได้เจ็ดข้อเนาะ เราแยกออกมาได้ทั้งหมดเป็นเจ็ดข้อนะคะ นี่จ้ะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอ อ่ะ ปลูกให้ดูอีกสักอันนึง เวลาจะหมดไหม นี่จ้ะ ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ สำหรับการแยก ปักชำนะคะ ก็ปลูกเหมือนกันหมดเลยเนาะ แยกตัดข้อปักชำของต้น Paint Lady นะคะ รอดูนะคะว่าเดี๋ยวต้องพามาอัปเดตดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ติดไม่ติด ติดแหละ <laughs> ปลอบใจตัวเอง เรียบร้อยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย